สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ และพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นี่เลย ไม่รู้จะเรียกสไตล์ไหน ดูไบ สุลต่านนะคะ ได้หมดเลยค่ะ แต่บอกเลยว่าคันนี้ต้องถูกใจนะคะ พี่ๆที่สายโหลดแน่นอนเลย รุ่นนี้ค่ะ พามาในรูปแบบการตกแต่งรุ่นรถค่ะ เป็น Ford Everest นะคะ แต่งในรุ่น Everest Wildtrak นั่นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมค่ะ พี่ๆค่ะ วันนี้เป็นสีดำดุ สไตล์รูปแบบการตกแต่ง Black Edition นะคะ แล้วก็อะคริลิกด้านบนนี่เลยมีมาจากโรงงานนะคะสำหรับ Everest Wildtrak อันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะ มีมาจากโรงงาน และคันนี้ค่ะ ด้านหน้าเปลี่ยนชิ้นแรกเลย เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ แล้วก็มีตัวไฟ แอล อี ดี ที่กระจังหน้ามาให้ รุ่นนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่กระจังหน้ามาให้แบบนี้นะคะ จากโรงงานเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องนะคะ ตัวนี้ทำการทดสอบแล้ว พามาดูต่อค่ะที่ไฟหน้า เริ่มแล้วนะ บอกเลยคันนี้ครบจบที่คันนี้เลยค่ะ แต่งเต็ม แม้แต่กระทั่งไฟหน้า ไฟหน้าเดิมก่อนค่ะ เป็น Matrix แอล อี ดี มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัวสีแคมแสงสีขาวมาให้พี่ๆแบบนี้ สิ่งที่วันนี้ทำก็คือเป็นการ wrap นั่นเอง wrap ไฟหน้านะคะ เพื่อป้องกันรอยนั่นเอง แต่วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีชานะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สีก็จะดู drop ลงมานิดนึงนะคะ ก็เข้ากับตัวชุดแต่งวันนี้ที่บอกว่าเป็นสไตล์ Black Edition นั่นเอง ขยับมาค่ะ ยังไม่ไปชุดแต่งตรงนี้ก่อนเลย พี่ๆเห็นตรงนี้ไหม ตรงตัว H แกนกลางของตรงนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเป็น Everest Wildtrak เดิมเป็นสีเทากาไฟจำได้ไหมเอ่ย อันนี้บอกแล้วคุมโทนนะคะ ก็ทำการ wrap เลยนะ wrap เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ สวยสวยอย่างนี้เลย ถ้าพี่ๆต้องการก็ต้องแจ้งเพิ่มเติมนะคะ หรือถ้าชอบแบบเดิมๆจากโรงงานจะเป็นสีเทากาไฟก็สามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างชิ้นล่างนี้ค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านี้ทั้งชิ้นนะคะ เป็นชุดแต่งของ เอ เค ซี ค่ะ ไม่พูดเยอะ เข้ารูปสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ให้ดู แล้วก็แน่นอนค่ะ ทำเป็นสีดำเงานะคะ ระบบของรุ่นนี้มีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ จากโรงงานเลย และก็สำหรับด้านข้าง คิ้วล้อ เป็นคิ้วล้อเดิมที่มาจากโรงงานแต่ทำการ wrap ค่ะ ให้เข้ากับธีมเราเนาะบอกแล้ว Black Edition นะคะ และเป็นสีดำเงานั่นเอง แล้วก็มาถึงจุดที่แบบ ไคลแม็กอะบอกเลย คันนี้ให้ดูทรงก่อนค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้น้องทำการโหลดนะคะด้านหน้า สอง นิ้ว และด้านหลัง สอง นิ้ว ทรงประมาณนี้ พร้อมกับนี่เลย ปรับเซตนะคะในส่วนของตัวให้ดูจุดยากสุดก่อนเลยพี่ก๊อฟ นี่ นะคะคันนี้ค่ะทำการเปลี่ยนแน่นอนค่ะโหลดขนาดนี้นะคะ จัดทรงก็เปลี่ยนช่วงล่างเซตช่วงล่างด้วยการเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนลูกหมาก แล้วก็เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะของรุ่นเลยของรุ่น Profender ก็คือเป็นรุ่น three way นั่นเอง ปรับได้มากมายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะปรับได้นะคะ rebound แปดระดับเลย แล้วก็สามารถแบ่งนะคะเป็นตัว High ได้ สาม ระดับ แล้วก็ปรับ Low ได้ สิบหก ระดับเลยค่ะพี่ๆ ครบจบที่คันนี้บอกเลย และคันนี้ล้อยังหล่อเลยอะล้อคันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว แม็กที่เลือกนะคะ เป็นแม็กเวกเวลนั่นเองค่ะ เลือกเป็นสีดำเงาบอกแล้ว Black Edition ดำเงาต้องเข้า แล้วก็จับคู่ค่ะกับยางโตโย เอ ที สาม ซีรีส์ยางวันนี้ค่ะ สองหกห้าห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ แฟดเข้าตา <laughs> พี่ก๊อฟเปิดแฟลชให้นะคะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ สีเทากาไฟ ครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างค่ะ แล็บเป็นสีดำเงา ไฟเลี้ยวมีมาให้จากโรงงาน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันมีมาให้จากโรงงาน ไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีมาให้ มีระบบ Blind Spot ให้นะคะ ที่กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนค่ะ แล็บอีกเช่นกันค่ะ สีดำแบบนี้เลย สวยเลยนะคะ คันนี้เข้มดุมาก แล้วก็คันนี้ค่ะเป็นตัวท็อปสุดเลยก็จะมีตัว moonroof ให้นั่นเอง ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ ระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิด อะคริลิกด้านข้างประตูทั้งซ้ายและขวาคำว่า Wildtrak ตัวนี้มีมาให้นะคะ จากโรงงาน บันไดข้างค่ะ สีดำพร้อมกับตัดด้วยชายบันไดที่เป็นสีเงินแบบนี้ เอกลักษณ์เฉพาะของ Ford Everest ช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นั่นเอง ด้านท้ายค่ะ เกือบจบแล้วเกือบจบแล้ว ขนลุกเลยคันนี้นะคะ บอกเลย ไฟท้ายค่ะเป็น แอล อี ดี Signature แล้วก็แน่นอนค่ะ คุมโทนยันด้านท้ายเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไฟหน้าจำกันได้ไหมเอ่ยทำการ wrap นะคะ เป็นสีชา ไฟท้ายน้องก็เหมือนกันนะคะ เป็นสีชาแบบนี้เลยกำลังดีนะคะ มันไม่ได้แบบ smoke จนแบบว่ามืดเกินนะคะ พี่ๆค่ะกำลังดีเลย แต่ถ้าไม่สบายใจสามารถแจ้งเป็นแบบใสก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็คันนี้มีมาให้ค่ะ เป็นไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้านะคะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าให้ เบาะแถวสามปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็นี่อะคริลิกที่ฝาท้ายคำว่า Wildtrak มีมาให้ค่ะ จากโรงงาน คันนี้สเกิร์ตด้านท้าย นี่ เอ เค ซี ค่ะ สวยๆ แบบนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกหลังมีมาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอย มีระบบช่วยเบรกมาให้ บอกเลยคันนี้ค่ะ พี่ๆค่ะชอบไหมคะสำหรับสไตล์การตกแต่งนะคะ สุลต่านหรือจะดูไบดีนะคะ แล้วก็คุมโทนค่ะแบบ Black Edition ตัดดำเงาแบบนี้เลย ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ ฝากพี่ๆ ขอแค่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเก่งกี้ ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ และขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ทุกๆการติดตามเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้นะคะ ฝากเข้าไปดูผลงานเก่งกี้ได้นะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นะคะ ก็ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างนะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย แล้วก็ยังไงแล้วเข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งแล้วอย่าลืมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใด และต้องการรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมสามารถทักพูดคุยได้ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย